ชีวิตคนมันจะถูกบ้างไม่ได้ดาราห้ามถูกหวยว่างั้น แกถูกครั้งเดียว แล้วมันมีเพจคลิกเบ็ดก็คือเพจปลอม เอาไปทำข่าวเพื่อเรียก engagement คือเลขท้าย2ตัวมันถูกง่ายอยู่แล้ว แต่รางวัลที่1มันยากไอ้ลอตเตอรี่1ล้านใบจะมีรางวัลที่1 1ใบผมขาย7ล้าน ทำไมผมจะไม่มีทุกงวดแกกดเลขทะเบียนรถ แกมีคลิปด้วยที่วิ่งเข้าไปบอกภรรยาว่าพ่อถูกหวยรางวัลที่1มันมีหลักฐานทั้งหมดแหละครับถ้าคนจะดูแต่ปัญหาคือคนอ่านหัวข่าวแล้วด่าเลย
ไอ้น้องก็โทรหาพ่อภรรยา
ครับ
แล้วเขาวิ่งออกมาเนี่ยเขาโทรบอกพ่อเขาหยิบโทรศัพท์มาพ่อวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งดีใจ
ดีใจครับ
แต่ผมก็ยังงงพอหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยคุณน็อตโทรมา เมียก็ตื่นเต้นคุณน็อตมาอุ้ยไลฟ์สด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 เนี่ยคือยังสงสัยว่าวันที่หนึ่งหรือเปล่า แต่ที่เขาโทรมาบอกผมถูก38นะคือยังมุ่งว่า38
อ๋อแต่38ผม26ใบ22ใบนะ
คือผม38นะ
38ผมไม่โทรหาพี่หรอกอย่างที่ผมบอกพี่อ่ะไม่มีใครเขาถอนเงินมากอดเล่นๆอย่างนี้ หวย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 
อ๋อ โอเคครับ
ถ่ายรูปกล้องพี่มีไหม
กล้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่าย
ส่งภาพให้
เราถ่ายส่งภาพให้
โอเคโอเคโอเค
เป็นงานครบรอบ4ปี ที่ไม่คิดว่าจะได้จัด แต่เราก็ผ่านปีที่3มาได้
อย่างหนักหน่วง
อย่างหนักหน่วง
แล้วจะมีปีที่5ไหมครับ
มียัน20ปีอะครับ เราจะมีไปเรื่อยๆครับ
รบกวนถามว่าทำไมพี่น็อตใช้คำว่ากว่าจะมีงานวันนี้ได้
ก็ เราหกเราเหินเดินดงกันมาพอสมควรนะ ก็ตามที่ทราบว่า เราโดนอะไรมาบ้าง เราผ่านอะไรมาบ้าง แต่เราก็ยังผ่านไปได้ แล้วปีนี้เราก็ตั้งเป้าตามชื่อ Red Rocket to the Moon เราไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนครับ
อย่างปีที่ผ่านมาอะไรที่มันหนักที่สุดสำหรับ ลอตเตอรี่พลัส
ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรหนักเลยหนักปี66หายไปครึ่งปีครับ
และความน่าเชื่อถือของลูกค้าของเราเขายังไงบ้างกับจากกลับมาการที่หายไป
ลูกค้าเท่าเดิมครับ ลูกค้ายังคงเชื่อมั่นเพราะว่าทุกครั้งที่เราออกรางวัลมีใบจริง แจกเงินจริง มีหลายๆท่านในนี้เป็นพยานจริงๆ
ไม่ได้แบบสร้างกระแส
ไม่มีครับ
อย่างความเชื่อมั่นของลูกค้าเขาว่ายังไงบ้างครับ เวลาเขาซื้อของเราแล้วพอซื้องวดนึงจะติดนู่นติดนี่มีข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่น็อตให้ความมั่นใจยังไงบ้าง
ไม่มีผลกระทบกับข่าวแต่มีผลกระทบกับมิจฉาชีพ
ยังไงบ้าง
ซึ่งเยอะเหลือเกิน นะครับซึ่งเราเองก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่หน้าที่เรา เราทำได้แค่แจ้งความ แล้วก็รอให้ตำรวจดำเนินงาน ครับ
ผ่านมามันมีความคืบหน้าเกี่ยวกับมิจฉาชีพมาบ้างไหมคะว่าจับได้จับ
จับได้ไหมยังจับไม่ได้แต่เราปิดเพจได้รายวัน คือพอเขาเปิดเราปิดเขาเปิดเราปิดก็ช่วยบรรเทาไปได้เยอะครับ
จริงๆเราจะบอกถ้าของจริงมันต้องเป็นแบบไหนครับเพื่อความมั่นใจ
ของจริงซื้อผ่านแอป โหลดแอปมาซื้อเนี่ยปลอดภัย 100% เพราะมิจฉาชีพไม่สามารถปลอมแอปได้ ครับ
มันไม่มี
เราไม่ทำหวยใต้ดิน
เออ
ไม่ทำเว็บพนันไม่ทำกล่องสุ่ม
ครับ
จำไว้เลยครับ
เอาพี่น็อตรู้สึกไงตอนนี้คนอยากให้พี่น็อตไปหาเดือนละ2 ครั้งอะ
อยาก
อยากให้พี่น็อตโทรหา
อยากให้โทรหาและอยากให้ขับรถไปหา ฝากบอกทุกคนด้วยนะถ้าถูกรางวัลกรุณานะไหว้เลย
แล้ว
ให้ผมไปแจกเถอะ ไม่เพราะเดือนหนึ่งผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
อ๋อ
เวลาไปแจกรางวัลลูกค้านี่แหละได้เที่ยว
สนุกด้วย
ใช่ครับ
ได้กินอาหารอร่อยๆด้วย
ใช่ครับ
พี่น็อตแต่ว่าเรื่องพี่เอ๋อะไรเงี้ย
เชิญยิ้ม
พี่เอ๋แกก็มาตอบแล้วแหละว่าแกแบบ
แกถูกครั้งเดียว แล้วมันมีเพจคลิกเบ็ดก็คือเพจปลอม เอาไปทำข่าวเพื่อเรียก engagement
ว่าแกถูกหลายงวด
ใช่แกถูกงวดเดียวใบเดียว
รางวัลที่หนึ่งใบเดียว
ใช่แกไม่ได้ถูกหลายงวดครับ
ไอ้ที่เลขท้าย2 ตัวอะไรแกก็ถูก
ถูกครับแกถูกงวดนี้แกก็ถูกอีก คือเลขท้าย2ตัวมันถูกง่ายอยู่แล้ว แต่รางวัลที่1มันยากครับ
อย่างตอนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนมองว่าเราเป็นการทำงานร่วมกันคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ลอตเตอรี่1 ล้านใบจะมีรางวัลที่1 1ใบผมขาย7 ล้าน ทำไมผมจะไม่มีทุกงวด ถูกไหมครับ
ค่ะแต่พอมันไปลงที่พี่เอ๋เชิญยิ้มก็คนก็เลยคิดว่าเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตคนมันจะถูกบ้างไม่ได้ดาราห้ามถูกหวยว่างั้น
โชคดีแหละเขาโชคดี
เนาะ
จริงๆตอนพี่น็อตไปเจอเขาพี่น็อตได้คุยไหมว่าพี่เอ๋ซื้อยังไงหรือว่ากดยังไงหรือว่า
แกกดเลขทะเบียนรถ แกมีคลิปด้วยที่วิ่งเข้าไปบอกภรรยาว่าพ่อถูกหวยรางวัลที่1
ไปคลิปกล้องวงจรปิดที่บ้าน
ใช่ใช่มันมีหลักฐานทั้งหมดแหละครับถ้าคนจะดูแต่ปัญหาคือคนอ่านหัวข่าวแล้วด่าเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมโดนด่าชินละ